เกิดอะไรขึ้นสรยุทธเดือดจัด รายการปลิวอีก เอาอีกแล้ว กรรมกรข่าว คุยนอกจอปลิวอีก สรยุทธเดือดจัดลั่นเป็นเพราะช่องสาม เรียกได้ว่าเพิ่งจะเป็นประเด็นไปเมื่อไม่นานมานี้สำหรับช่องข่าวช่องหนึ่ง ที่รายการถูกปลิวไป ล่าสุดรายการที่ชื่อกรรมกรข่าวคุยนอกจอ ช่วงหนึ่งได้มีการเล่าเรื่องว่า เมื่อวานนี้รายการก็ปลิวอีกหนึ่งครั้ง คนดูไม่สามารถดูย้อนหลังได้ เนื่องจากติดลิขสิทธิ์ กว่าจะกลับมาดูได้ก็คือช่วงค่ำแล้ว ส่วนสาเหตุก็คือ มีการเปิดละครดวงใจอัคนี ที่ณเดชน์ คูกิมิยะกับญาญ่าอุรัสยาเล่นด้วยกันครั้งแรก ก่อนที่ปัจจุบันทั้งคู่จะประกาศแต่งงานกัน กลายเป็นว่าละครของช่องสามทำคลิปปลิวเอง และพอกลับมาดูได้ ทาง AI ของ YouTube ก็ตัดส่วนละครดังกล่าวออกไปแล้ว ทั้งนี้ทีมงานได้ตะโกนบอกมาว่า เป็นเพราะเปิดเพลงประกอบละคร ซึ่งสรยุทธก็ชี้หน้ากลับไปบอกว่า ไม่ต้องแก้ตัว เปิดช็อตละคร ทางทีมงานจึงบอกว่า แบบนี้จึงเป็นที่ช่องแน่ๆ นอกจากนี้ยังมีอีกส่วนหนึ่งคือ เมื่อวานยังมีการเชิญเอกราช เก่งทุกทางมาร่วมรายการ จึงมีการเปิดไฮไลท์ฟุตบอลประกอบไปด้วย อย่างไรก็ตามเมื่อมีการตรวจสอบรายการเมื่อวานนี้ พบว่ายังมีการฉายคลิปละครดวงใจอัคนีอยู่ ไม่ได้มีการตัดแต่อย่างใด ขอบคุณที่มาของข่าวจาก siamnews.com